โอ้ เย็นมากเลยค่ะวันนี้ เย็นด้วยแรงลมค่ะ อยู่ข้างล่างดีที่สุดค่ะ อยู่กับต้นไม้ เพราะมีแรงลม ชื่นใจค่ะ ชื่นใจ ชื่นใจ อยู่ใต้ต้นไม้ มีแรงลม ลมจากธรรมชาติค่ะ มีแรงลม เสียงนกร้อง ธรรมชาติสุดๆ เลยเช้าวันนี้ค่ะ ชื่นใจนะคะ ลมกระทบกาย เมื่อวานตอนเช้าก็เย็นนะ แต่ตอนบ่ายก็ต้องขึ้นบนบ้านค่ะ เพราะรู้สึกแดดร้อน โอ้ ชอบมากเลยค่ะ ชอบ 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 ชอบลมพัดค่ะ โอ้ I like windy. I like windy. เย็นสบาย โอ้โห ใบแก้ว ใบหมาก โอ้โห วันนี้ 19 เมษายน 2567 นะคะ ใกล้จะเปิดเทอมเต็มที่แล้ว พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ สุดท้ายของเดือนเมษายน